โยก็สวี ฮะ อะไรวะเนี่ย <laughs> What the fuck ไออันนี้ไม่ได้เตรียมมาเนี่ย โยก็สวีดาสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยครับ คลิปนี้ผมก็จะมาเล่น Roblox แมพ ที่มีชื่อว่า Anime Fight Simulator X กันอีกแล้วนะครับนะ ซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับสามปานนั่นคือปานวาลีนะปานหมอกแล้วก็ปานเสียงนะครับนะ ก็ส่วนสองปานก็กูสุ่มไม่ได้นะครับ <laughs> ก็เลย ก็เลยมารีวิวแค่สามอันนี้ก่อนละกันนะครับนะ โอเค เริ่มมาที่ปานแรกคือปานวาลีนะครับนะ วิธีการใช้ปานก็แค่ เออก็แค่ชักดาบออกมานะครับนะ โอเค อ่ะ skill Z นะครับ กดค้างได้นะ เป็นการปาดนะครับ skill X เป็นการทุบพื้นนะครับ skill C O O ต่อไป skill V นะครับ อืมลำ ลำเลย แต่ว่ามันไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะ skill V คือแม่ง ผมว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ มันอยู่กับที่อะแต่ว่าอันนี้คือแบบ เอ้ยก็เท่ดี เฮ้ยยับอืมประมาณนี้นะครับ แต่ skill V ผมว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เนี่ยมันลำอยู่กับที่ทุกคนปะ ต่อไปนะครับเป็นอ่าปานหมอกนะครับ ปานหมอก ปานหมอกอ่าอะไรวะนี่นะครับ โอเค อ่ะ skill แรกนะครับ skill Z มานี่นะต่อไปเป็น skill X นะครับ skill C เราสามารถขยายได้นะครับนะซึ่ง skill เนี่ย เอ่อ ถ้าใครนึกภาพไม่ออกเนี่ย มันก็คล้ายๆการเปิด skill ผลโอเปะในวันพีซนะครับทุกคนเข้าใจป่ะอ่าคล้ายๆกันนะครับนะ เราสามารถเลือกเป้าหมายได้ได้ว่าจะไปหาใครนะครับ ประมาณนี้นะ โอเค ต่อไป skill V นะครับ โอเค ต่อไปเป็นปานเสียงของอุซุยเทนเกนะครับ เอากดใช้ไม่ได้ โอเค skill Z ทุบพื้น skill X skill C โอเค ต่อไป skill V โอ้ย โอเคครับนะ แล้วก็จุดสุ่มนะครับนะ จุดสุ่มพวกนี้เนี่ย ไอ้พวกสุ่มปลาเนี่ย ให้ทุกคนมาที่เกาะใหม่นะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะ จะเป็นจุดสุ่มปลานะครับนะ โอเค เดี๋ยวผมพาไปนะ เผื่อใครที่ยังไม่เคยไปนะครับ โอเคนะครับนะก็ตู้สุ่มก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ใช้อยู่ที่ห้าพันนะ เดี๋ยวสุ่มให้ดูได้ว่ามันจะเกลือขนาดไหนกันเชียวอ่ะนะ โอ้โคตรเกลือนะครับงั้นก็คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนนะ บ๊ายบายครับไอ้น้องรัก